เพอมันเส้นกระปุ่นมันจะอันนี้เลยเด้สลาย
ปลาแดก
ปลาแดกมันกับบนัวเลย
ตรง
สิแห้งๆแห้ง
เครื่องลูก นิ่นปลาแดกเนาะมันจะสิแซ่บ
แม่เน้นปลาแดกเน้นปลาแดกโอ้โตบัตโตบี
โอ้
เป็นตะแซ่บลีแล้วหอมหอมหอมใส่อีกเข้าไปอีก
ฮะ ใส่อันนี้
อือหือ อือหือ พอดีแล้วสำนักสะบวยน้ำจะว่าลายบ่นะ ลวกลูกซีดเนาะแล้วก็สิตำกระปุ้นสุตุซีดกินบ่
โดย
เผาบดมือเนาะเอารางวัลมาให้แล้วก็เผาบดมือให้สะบัวอันเป็นแม่ครัวเนาะพี่น้อง เห็ดอันอีสังเกาะตำซั่วตำกระปุ้นเพิ่นเด้อ เดี๋ยวสิมาเบิ่งว่าสะบัวสิเฮ็ดแซ่บจังไดแต่ว่า
แต่บ่เคยตำได้นี่
แม่นบ่
อีหลีมีแต่ส่วนมากตำมาคง
กัด
ย่านบ่แซ่บเด้เนาะ
แซ่บแซ่บ เบิ่งเขา
แต่ก็สิลองแซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินน้ำกันเจ้าก็กินน้ำกัน
แม่น มื้ออื่นเขาสิเอาปลาแดกมาตอนเจ้าปลาแดกอัน ปลาแดกต้มปรุงสุก เขาเจ้าใส่อันผสมอันนะกัญชาหน่อยหนึ่งใบนะผสมใบกัญชา
อ๋อ
เขาจะใส่น้อยเดียวแบบให้มันมีรสชาติแซ่บนัวนะของหมู่ข่อยแบรนด์หมู่ข่อยเอง เราเอามาให้ข่อยกินข่อยก็เลยเสียมาสู่เจะกินลองเบิ่งเนาะ
โดย
ข่อยสะออนซาโบหุ่นดีเดี๋ยวจะกิโลเจ้านี่
ป้าหุ่นดีอยู่ซั่นก่อนข่อยตัวน้อยกว่านี้ได้
เจ้า
อันนี้แล้วข่อยอ้วนนะ
ข่อยเลยอยากจ้อยสำเจ้าเด้ข่อย FC ว่าข่อยตุ้ยข่อยโอ้อุกใจ
ตะกี้ข่อยแห้งอ้วนเอ้ยจ้อยกว่านี้
จักสิรสแต่ได้กินยำกระแซบเนาะ
นี่มันอ้วนเลยได้นี่นะ
แต่สะบัวบ่ค่อยมีความเครียดเด้ก็เลยอ้วนขึ้น
ตอนมีผัวแห้งจ้อยกว่านี้สับ
มาย่างซี
ลมพัดกับปิวเลยนะเพราะบ่ค่อยได้กินหยังบ่ได้กินหยังเลยนะ
เขาบ่เลี้ยงเฮาเลยจังได
มันบ่ค่อยได้กินอาหารนะได้กินแต่ข้าวจ้ำแจ่วแกงหน่อไม้ สูงสุดนี่ก็คือปลาแค่นั้นแหละ สูงสุดแล้วบ่ได้ค่อยกินดอกซีนไข่นะ
เป็นหยังสะบัว
มันก็บ่มีนี่แหละเนาะ ย้อนแบบความลำบากนะ ผัวก็บ่ได้มีแต่ทุกข์
แทนที่มีผัวสิสะดวกสบายเนาะ
แม่น
แห้งถูก
ก็เลย เราบ่ได้ปะก็เลยข่อยนี่แหละปะเราเองนะ
เจ้านะ
แม่นเราบ่ได้อยากปะเด้ แต่ว่าข่อยน่ะข่อยบ่มักความลำบากนะข่อยก็ เออ ถ้าให้ผัวหานี่ก็คือสิแค่นี้แหละข่อยก็เลยคิดนะ เลยไปหาเอง
เขาขี้คร้านนะเจ้าเนาะเขาอยากหากินไปวันๆเนาะ
แม่น แม่นเฮาผัดอยากมีในอนาคตว่าลูกเฮาเผื่อเฮามีลูกหยังจังซี่นะคิดตั้งแต่ยังบ่มีลูก โดยเฮาก็ต้องคิด
เฮาบ่ได้เสียค่าดองเพิ่นบ่ซะเฮาปาเพิ่น
บ่ได้แต่งบ่ได้ขอข่อยจะกี้
ขอเพิ่นได้แต่ง
ฉะนั้นข่อยก็ป้าเลย
เขาสมมุติว่าเราแต่งเฮาต้องได้เสียค่าดองแน่เนาะ
แม่น
เสียแล้ว ຄຸ້ມແລ້ວເດ້ ແມ່ເຖົ້າກໍໄດ້ຫຼານສອງຄົນເດ້.
<laughs> ຄ່າດອງ
ບໍ່ໄດ້ລູກເຂີຍກໍໄດ້ກຳໄລກໍຢ່າ.
ຄ່າດອງບໍ່ໄດ້ ເຂົາເອົາຫຼານມາສອງຄົນພ້ອມເນາະ ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ມີຄົນຕັກນ້ຳໃຫ້ກິນ.
ກຳໄລແລ້ວຫຼານ.
ແຕ່ວ່າສາວບົວລາວກໍມີລູກທີ່ໜ້າຮັກເນາະພີ່ນ້ອງ ນ້ອງແກມກັບນ້ອງຫຍັງເກາະ ນ້ອງແກມກັບນ້ອງ
ກຸ້ງ.
ກຸ້ງ.
ແກມ.
ນ້ອງແກມກັບນ້ອງກຸ້ງ ນ້ອງກຸ້ງນີ້ເພິ່ນເຫັນແມ່ໄຫ້ ໄຫ້ນຳໂລດໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນເປັນຊັ້ນບໍ່ ສາວບົວ?
ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນລູກໄຫ້ຈັກເທື່ອເດ້ ຫາກໍຊິເຫັນເດ້.
ຂ້ອຍເຫັນມື້ບໍ່ສິດມາມອບລົດຖີບ ເພິ່ນໄຫ້ນຳແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ສົງໄສຄືອີ່ຕົນແມ່ບໍ່ ຈັ່ງໃດ.
ເຈົ້າຄືຊິເນົ່າແມ່ເຖົ້າ.
ເຫັນແມ່ໄຫ້ກໍໄຫ້ໂສກນຳແມ່.
ມັນເຫຼືອງແລ້ວໜຶ່ງດົນ.
ເນົ່າແທ້.
ປົງໄດ້ທີ່ສາວບົວສ່ຳນັ້ນ ມັນຊິເປື່ອຍ.
ຂ້ອຍກໍລືມ.
ເພາະຫຍັງ ເພາະວ່າອັນເຮົາອັນ ເພາະວ່າອັນມັນສຸກແລ້ວ ແຕ່ເຮົາລວກຊື່ໆ ລວກໃຫ້ມັນອັນ ໃຫ້ມັນສະເດັດຊື່ໆ ໃຫ້ມັນແບບວ່າໃຫ້ມັນຮ້ອນອີກຊື່ໆເນາະ. ເອົາຂຶ້ນແລ້ວແຫຼະ.
ລ່າເອົານ້ຳມາໃຫ້ແດ່ ກະໂຕກໄປ.
ເຊີນຄົວເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງ ເຊາະຂຶ້ນແລ້ວແຫຼະ. ເອີ.
ຈັບໄວ້ເດີລູກເດີ ໃຫ້ແມ່ຊິເອົາໃສ່.
ລູກຈະເປັນສັດຈົບເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮັດຊ່ອຍແມ່.
ແລ້ວກໍເອົາປຸ້ນມາເດີ.
ປ້າຜົວບໍ່ໄດ້ຄິດຮອດຜົວບໍ່ສາວບົວ?
ຄິດຮອດຢູ່ສາມມື້ແລກ.
ອ່ະ ຜູ້ລາງຄົນວ່າປ້າຜົວແຜ່ນດິນເຫຼືອງເຂົາວ່າ.
ຂ້ອຍຄິດຮອດປະມານສາມມື້ແລກນະ ທີ່ເຫຼືອກະເຊົາ ເຊົາ ບໍ່ໄດ້ຄິດຮອດ.
ໂອ້ ໄວລະສາມມື້ເນາະ.
ແຮງ ແຮງແບບມີເງິນຊື້ນົມຊື້ຫຍັງໃຫ້ລູກໄວ້ ໄປທຳງານເລີຍແບບນີ້. ກໍບໍ່ໄດ້ສົນໃຈ.
ປະໄວ້ນຳແມ່ແລ້ວເນາະລູກກະ.
ແມ່ນ.
ຕອນນັ້ນອີຫຼ້າໄດ້ຈັກປີລູກ ຈື່ບໍ່?
ບໍ່ຈື່ນະ ແຕ່ຈື່ອີຜູ້ນ້ອຍນະ ຜູ້ນ້ອຍນະ ປີໜຶ່ງກັບ 9 ເດືອນ.
ໂອ້.
ໂດຍ.
FC ຄອມເມັນມາ ໂອ້ ສາວບົວລາວເຮັດລ້ຽງແມ່ ເບິ່ງແຍງແມ່ ເປັນເທວະດາໃນເຮືອນ ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ແບບ
ເອົາໄປກວດ
ມີຄົນເຂົ້າມາຊ່ວຍເຫຼືອເພິ່ນພີ່ນ້ອງ.
ແລ້ວກໍຕັກນ້ຳໃຫ້ແມ່ ໃສ່ກະບວຍ.
ຍຳຕໍ່.
ຍຳຕໍ່.
ເທື່ອໜ້າສາວບົວຕ້ອງຊື້ແນວຂູດມາໄວ້.
ມັນບໍ່ແຊບ ມັນມີຢູ່ ຂ້ອຍບໍ່ຢາກຂູດ ຂ້ອຍມັກຍຳເອົາ.
ມັນມັກເສັ້ນແບບນີ້.
ໃສ່ ເທໃສ່ລູກ ເອົາມາ.
ເສັ້ນທຳມະຊາດ ເສັ້ນທຳມະຊາດເຄືອໆເນາະ ສາວຫຼາຍເນາະ.
ແມ່ເຖົ້າ ກ້ວຍນີ້ຄືເຈົ້າຂາຍບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ເຮືອນຄົວສາວບົວເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄຳດຳມາໄວ້ນີ້ວ່າຊິໃຫ້ເປັດກິນ.
ອໍ ນຶກວ່າເຮັດແຫ້ງກ້ວຍ.
ເອົາອອກໄປ ແລ້ວເອົາອັນຍໍນຳມາໃຫ້ແມ່.
ເອີ ຊື້ມາຂາຍ.
ຂ້ອຍກໍຢາກສັບ ບໍ່ຄ່ອຍຢາກເປັນ.
ໝາກຫຸ່ງມາແຕ່ສາວບົວ.
ອັນໄປຊື້ເອົານຳເຂົາເຈົ້າ. ຂໍຊື້ນຳ.
ຄັນຊັ້ນກໍຕຳໝາກຫຸ່ງລະກັບເອົາ.
ຮະ?
ຕຳລະກັບເອົາ ຄັນແນວບໍ່ຢາກອັນນີ້ ຕຳໝາກຫຸ່ງແຊບໆລະກັບເອົາວ່າ.
ບໍ່.
กล้องบ่พอจะเห็นแจ้งไปเพียงมันมืดมุมมืดแม่บ่เป็นหยังอะให้สะบัวตำมาหุงสู่กินแต่สิพาไปเบิ่งว่าตำแล้วสิเป็นรสชาติหน้าตาเป็นจังไดเนาะ
อยากมือ โดย ใส่ขี้ซี่ความแม่งคักและ
นี่สับบัว
อืม
<laughs> งามมาโทษแล้วจ้ะ
ตำตำ
สับบัวจะโซฝีมือตำมักหุ่งเนาะพี่น้อง
ใส่พริก ใส่พริกก่อน
ตำมาหุงเนาะพี่น้องพวก
มักพริกมันบ่เผ็ดเด้
ใส่หลายๆเลย
เจ๊ก็ได้ใจจ้ะพี่
แม่น เอาแบบรสชาติจนแล่นน้ำบ่ทันพู้นเนาะสักกึม
อืม
สักกึมมากได้แบบไหน
อืม
<laughs>
บ่ได้สบายข่อยก็ได้ โอ้คักเลย เนาะเนาะที่ซ่านที่คักปูสาดสบาย
แม่น
ห่มดีนะห่มต้นไม้ต้นตอก
ต้องเอาแบบว่า
เวลาแดดมันส่อง
ตอนเช้ากับตอนแรกเนาะอากาศดีเนาะสาบัว
แม่น
เพลงบ่เข้าบ่
บ่ฮอด บ่ฮอด เฮ้ยมอดเองเด้อเสียงเด้อเฮ้ยเด้อ ป๊าดพอเลยยิงเอ้ย
ฮะ
เพราะว่าเพื่อเพิ่นแบบใส่กับเส้นกับหยังเด้สะกึม
พอเลยเองวะ บ่พอแหละ
มันน่าสิรสชาติกลมกล่อม
มาใส่
เย็นไปไว้มาซ่าได้เท่าไหร่
มะคุ้งนี่ซื้อเอาบ่สะบัว
แม่น
โอ้เพราะว่าเฮาเดียวบ่เห็นกกของเพิ่นเนาะสะกึม
มันบ่มีมากเลยมีแต่ต้นมัน
คืออาบแม่เฒ่านี่เพิ่นอาบน้ำอยู่ซานบ่
แม่นเทื่อก็ลงไปอาบตาราง
ก็ยังดีแต่ว่ามีสายน้ำขึ้นบ่ต้องหาบขึ้นเนาะ
มันเสียงเพลงลงแน่
แม่น โอ้ยไปเอาอันนั้นก่อน ทินก็
ในถุงนั่นแหละ อย่าง
สูตรใดบ่จ๊ะ
สู้นี่ใส่ยังนี่
ใส่ถั่วดิน
ใส่ถั่วดินเออแซ่บอยู่
อันนี้นี่เป็นสูตรสาบัวเนาะตามใส่ในถั่วดิน
เขายังมันบ่เผ็ดเด้
เฮ็ดออกสิมันๆนัวๆเนาะ
เป็นตาแซ่บเนาะสลาย เห็นคนกับน้ำลายไหลเลย
คือมะพริกที่เจ้าใส่นี่คือคันว่าเจ้าขายถุง5,000แม่นบ่
แม่น
อ๋อพี่น้องเกือบเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะมะพริกเบิดถุงหนึงเลยสาบัวตำ
เตรียมตัวรถบอกคำ
บ่เผ็ดแน่นอนเชื่อคนดี
บาวโตบี้ ไปไว้มาซะ
ສ່ວນຫຼາຍປາແດກຢູ່ບ້ານມີແຕ່ປາແດກຕົວນີ້ຫຼາຍ.
ແມ່ນ.
ມີຍີ່ຫໍ້ນີ້ຍີ່ຫໍ້ດຽວຫຼາຍສຸດໃນບ້ານເຮົາ.
ຕ້ອງໄປຣີວິວເຂົາດອກເຮີ້ຍ ເຂົາດັງແລ້ວເຮີ້ຍ. ເອົາອີກ ສາວບົວໃສ່ໂລດ.
ດຽວຄ່ອຍ ຮະ ກໍຊິເອົາ
ໃສ່ເຄື່ອງ
ໃສ່ເຄື່ອງແລ້ວໄດ໋.
ໝາກນາວ ໝາກເລັ່ນ. ຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນກະສະດວກສະບາຍເນາະພີ່ນ້ອງ.
ທຸກການເຄື່ອນໄຫວຂອງສາວບົວ ຊີວິດປະຈຳວັນ ການເຮັດຢູ່ເຮັດກິນຂອງເພິ່ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢູ່ນຳເຮືອນນຳຊານກໍຊິປະມານນີ້ ແຕ່ວ່າມຸມເຮືອນມຸມຊານຂອງເພິ່ນ ອັນນີ້ຈະເປັນຊານເນາະ ມັນກໍມີແດດ
ຊານເນາະ.
ມັນກໍ
ມັນເຮືອນກະດອກບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ມັນກໍມີຮ້ອນແດ່ເຢັນແດ່ເນາະສາວກຶມ.
ແມ່ນ.
ຖ້າວ່າປົກປິດຄັກຫຼາຍມັນກໍຊິບໍ່ເຫັນແສງແດດເນາະ.
ຕາຢ້ານແບບງູເນາະ ຂຶ້ນມາເລີຍ ຂຶ້ນມາຢູ່.
ໂອ້ ຊິບໍ່ເຕັມຄົກບໍ່ສາວບົວ?
ຂ້ອຍຊິໃສ່ກະຊາມ.
ໂອ້ ຊິຕຳເຄື່ອງປຸງແລ້ວກະມາຍົວກໆເອົາເນາະ.
ມາຂະຫຍຳ.
ເພິ່ນກໍສະຫຼາດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົກມັນນ້ອຍ ເພິ່ນຊິຕຳໃສ່ກະຊາມເອົານີ້.
ແຂງໜຶ່ງ ສັ່ນກ່ອນກວ່າຍິງບົວ.
ມັນຂຸ້ນຢູ່ແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ບໍ່ ສັ່ນກໍມັນຢູ່ໃນກົ້ນມັນນະນະ.
ອໍ.
ໂອ້ໂທ້
ຂ້ອຍກໍຢາກເຂີນໄດ໋.
ສາວບົວເພິ່ນກໍ ເປັນແມ່ສີເຮືອນເນາະ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນເກັ່ງຂະໜາດ ແຕ່ວ່າມາເບິ່ງນຳກັນເນາະ ລົດຊາດຂອງເພິ່ນນີ້.
ບໍ່ຕ້ອງເຂີນ ເພາະວ່າ
ຍັງບໍ່ແລ້ວຢູ່.
ຖ້າລຸ້ນລົດຊາດເນາະ.
ຖ້າອັນນັ້ນ
ແຕ່ວ່າສີສັນນີ້
ຍັງຊິຕຳໃສ່ອີກຢູ່ໄດ໋ ໝາກພິກນີ້.
ພໍແລ້ວ ຂ້ອຍວ່າ.
ມັນໃສ່ຫຼາຍຢ່າງ ມັນຊິນັ້ນ.
ບໍ່ ມີແຕ່ເອົາອອກອີກ ໝາກຫຸ່ງນີ້ມັນຊິຫຼາຍໂພດ. ເອົາໃສ່ຖົງຢາງໄວ້ໃສ່ຕູ້ໄວ້ກິນ ຕຳກິນມື້ອື່ນ.
ຫຼາຍຄົນເດ້ ສາວກຶມ ບໍ່ແມ່ນແຕ່ສາວກຶມເດ້.
ບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ກິນ.
ຮະ?
ຂ້ອຍອີ່ມ.
ຫະເດ ເອົາມາເຖາະ.
<laughs>
ເຫັນສາວບົວກິນກໍມີຄວາມສຸກແລ້ວແມ່ເຖົ້າ.
ມັນຫຼາຍໂພດນີ້ ແມ່ນບໍ່ນີ້?
ອໍ ເຂົ້າປຸ້ນນີ້ກໍເປັນ
ເຂົ້າປຸ້ນລວກ
ແຫ້ງເນາະພີ່ນ້ອງ ມາ
ຊີມເບິ່ງດູ.
ເອົາ
ข้างล่าง
อื้อหือ อร่อย อร่อย
สาวบัวซื้อมาเองบ่ข้าวปุ้น
เหนียวเหนียว
ข้าวปุ้นแห้งโลเท่าไหร่สาวบัว
ปุ้นแห้ง อันลูกไปซื้อ ข้อยก็บ่ฮู้
ไปซื้อมาบ้านนี่บ่
โดย ผสมกัน
โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สูตรสาวบัว
ติดแน่นอนเลย
บ่เผ็ด บ่เผ็ด
ติดหน้าดังกว่านี้
ใส่หลาย
อุ้ย เกินไป
ตัวบ่จิกก็เราตัวบ่จิก
บ่ บ่ได้จีกค่ะ เดี๋ยวสิเมือเลย
แล้วสิให้เจ้านะ
ฮะ
บ่ ถ้าเจ้าตำแล้วก็สิเมือแล้ว บ่กิน บ่เป็นหยัง
โอ้ กินนำกันก่อนสิเนาะ
ใส่เบิดโลด เสียดายเครื่อง มันกระเทิน
เฮ็ดเพื่อได้เลยนะ
ทุบโลด พอดีแต่เผื่อลูกเจ้าพร้อม
ว่าลูกข่อยแฮงบ่กิน เผ็ด
ก็บ่พอปลาแดกข่อยว่า
ฮะ เดี๋ยวเพิ่น
ใส่ก่อน ใส่ก่อน
เดี๋ยวเพิ่นจังซิมเอาใหม่เนาะ เพราะว่ายังสิคลุกกันอยู่เด้ ขาดหยังกะ
คลุกเคล้าให้เข้ากันสิ
แต่ว่ามันแบบ คือสิบ่เป็นน้ำเนาะสาวบัวเนาะ
แม่นแม่น
น่าจะแข็งเด้อ
เขย่าก่อนแล้วอ่ะ
จังนัว
โอ้ย บางวันก็อยากกินน้ำ เด้ เด้
เจ้าของเพิ่นมาก่อนแล้วเนาะ
แขกบ่ได้รับเชิญได้สลาย
โอ้ย ข่อยลืมหยัง
ลืม
พอ พอ พอ
ลืมหัวอาหารบ่
อย่าใส่หลายเด้ น้ำตาลน้อยหนึ่งก็พอแหละ มันเป็นเบาหวานตัวนี้ นิดนึงก็พอแล้วเนาะ สลายเนาะ
คือกินน้ำเพิ่นบ่ซะ
บ่ คนมาบ่ ข่อยห่วงสุขภาพของแต่ละคนน่ะนะ คุมื้อนี้
เอาตามรสชาติที่เพิ่นกิน
โรคภัยไข้เจ็บมันหลาย ข่อยเป็นห่วง ข่อย
เอาตามสูตรของเพิ่นได้สาวกึม อันนี้เพราะว่าสาวบัวบอกว่าเป็นสูตรของสาวบัวเด้
เอาตามใจเพิ่น
พี่น้อง
ใส่ถุงมืออยู่เด้อ
ซั่วเนาะ สาวหลังซั่ว ซั่วข้าวปุ้นเนาะ สลาย
เป็นโล อ๋อ ปลาย
แต่แซ่บแท้
2 โลพุ้นเนาะ
แซ่บแซ่บบ่แซ่บ แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินได้ กินนำกันได้
โดย
ค่อยว่ามันบ่เผ็ดดอก
แม่น เผ็ดหลาย บ่มีน้ำเลย กินบ่ทันนี่อืดขึ้นเบิดเลย
เด้อ เด้อ โอ้ย
เขาว่าจะต้อง
ขออนุญาต ขออนุญาต ขออนุญาต
เขาว่าต้องบ่พอน้ำปลางาน
น้ำปลาบ่ ใส่ชีสมาก่อนเด้อ เอา สิแล้วแล้ว
มาเบิ่งนำกันพี่น้อง
ชิมมึงดูสาวบัว เรากำลังตัก
แซ่บ
บอกว่าอย่าเปิดดังหลายเพลงนะโตเบ้ มันซะอยากฟัง จะมันซะว่าม่วน บ่พอดีบ่
แม่น
เริ่มศูนย์ด้วยนี่
โอ้ย จะตับ
พอดีบ่เรื่องนัว
พอดีแล้ว
จางเค็ม
มันอยากจาง
ข้อยก็ว่าต้องใส่แป้งนัว ต้องใส่น้ำปลา มันจั่งนัว
ต้องแบบว่ามันหนักๆ ดูสาวบัว น้ำปลากะเทลงหลายๆ
เพราะว่ามันอันนั้น
ส้ม น้ำตาล
เพราะว่ามันเส้นข้าวปุ้นมันจะอันนี้เลยเด้ สลาย
ปลาแดก
ปลาแดกมันก็บ่นัวเด้
ต้อง
สิแห้งๆ แห้งๆ
เครื่องลูก เน้นปลาแดกเนาะ มันจะสิแซ่บ
แม่น เน้นปลาแดก เน้นปลาแดก โอ้ โตบะโตบิ
โอ้
เป็นตาแซ่บลีลอ หอมหอมหอม ใส่อีกเข้าไปอีก
ฮะ ใส่อันนี้
อือหือ อื้อหือ
อุ้ย เผ็ด
เอ้ย น่าอร่อยมากทุกคน
ต้องใส่น้ำตาลอีกหน่อยหนึ่ง
โดย
น่าอร่อย อร่อยมาก สลาย
ที่สาวบัวชอบเลย ตามใจสาวบัวทุกอย่าง
สูตรสาวบัว
แม่น
จริงๆ แล้วสูตรข่อยบ่ได้
ไม่มีอะไรมากมายบ่
แม่น
อะไรใส่เข้าไปให้มันอร่อยอร่อย
แล้วเลยแหละ แซ่บพอ
เอาไปให้เขา เขาจะกินนะ เขาสิเมือปะเจ้า
อุ้ย
บอกว่าเขาอัน
เจ้าหนนะ เจ้าหนนะ
อยู่ลุ่มพุ้นดอก เขาก็สิกินอยู่ สาวบัวอุตส่าห์เฮ็ด
พี่น้อง สีสันเป็นตา
แซ่บบ่แซ่บแต่ต้องกิน
เอาสลายจับจับข่อยซิมให้พี่น้อง
ซิมให้เพิ่นเบิ่ง สาวกึม
เอาซิมแม่
อ้าปากกว้างๆ
สาวบัวเราสิเสียใจเนาะ เราอุตส่าห์เฮ็ด
อ้าว มองกล้องด้วย เอาคำโตๆ
อื้อหือ
แซ่บบ่
เป็นอะไรมันก็แซ่บ
เป็นไงวะ
เพิ่มหยังอีก
สลายจะมาซิมดู
มันต้องขาดแป้งนัว ข่อยเบิ่ง ข่อยเห็นเราใส่แป้งนัวน้อยหนึ่ง
บ่ บ่
แป้งนัวหลายแล้ว
บ่ มันขาดหยังซะ ขาดจาน
ของหน้าปะ
กินเลยยังมัน น้ำตาลอีก เค็มหน่อยหนึ่ง
เค็มสิ
น้ำตาลหน่อยหนึ่ง พอ ตักไปเลย
จวดจาด
เผ็ด
เผ็ดบ่
พอดี พอดี พอ พอ พอ
ใส่น้ำมันมะนาวค่อย มันก็อยากมาอยู่ย่าแน่ เพราะว่ายังบ่ได้เก็บ
แม่น
บ่เป็นหยัง
เขาเอิ้นว่ายำกระปุ้นเนาะ พอแล้วสาวบัวเอ้ย เปลี่ยนหน่อย สุดยอด บาด เอาไปเลย
แกม มาเอาอันนี้ให้แม่แน่
น้องแกม
โอเค พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เสร็จแล้วเลยเนาะ เดี๋ยวสิพากันไปกินกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เอากระโตกลูกหล่า
เอากระโตกไปย่อเพิ่นลูกแล้วลูก โอ้โห
มีกระโตกหนึ่งพี่น้อง
อื้อหือ สุดยอดเนาะ ไป ไปกินเลยสาวบัวว่ะ
จับยกโชว์ให้ดู
เดี๋ยวสิเอาผักให้ เอาอันนี้ไปเก็บนะลูก
น่าอร่อยมาก
อ่ะ ย่อ ย่อไปเพิ่นไป ย่อไปเพิ่น เดี๋ยวแม่เอาผัก